ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่สามร้อยยี่สิบเก้าผู้ใหญ่บ้านรู้สึกราวกระถูกสายฟ้าฟาดและยืนตกตะลึงอยู่หน้าหลักศิลา ตำนานแห่งกายาเจ้าดินแดนหรือ จากเมื่อสี่หมื่นปีน่ะหรือ โลกใบนี้มีกายาเจ้าดินแดนอยู่จริงๆนะหรือ ไม่ไม่ไม่มันต้องมีอะไรผิดพลาดสิ บางทีกายาเจ้าดินแดนจากสี่หมื่นปีที่แล้วอาจจะไม่เหมือนกับกายาเจ้าดินแดนที่ข้าอธิบายเอาไว้ก็ได้นะ หัวใจเขาก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะและความคิดทุกอย่างมากมายก็ท่วมท้นเขา แต่ผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้าน ไม่นานเขาก็ทำใจเนี่ยให้โปร่งใส บางทีนี่อาจจะเป็นกายาเจ้าดินแดนชนิดหนึ่ง และในเมื่อมันแข็งแกร่งจนเกินไป มันถึงถูกผู้คนเรียกว่ากายาเจ้าดินแดน กายาเจ้าดินแดนก็จะต้องแตกต่างจากกายาเจ้าดินแดนที่ข้ากุเรื่องขึ้นมาแน่ ปลอบใจตัวเองไว้ปลอบใจตัวเองไว้ จารึกบทนั้นได้เขียนไว้โดยภาษาของเผ่ามังกร ผู้ใหญ่บ้านจึงได้แต่ขอความช่วยเหลือจากบรรพชนแรก มันเขียนว่าอย่างไรหรือ ภาษาของเผ่ามังกรนั้นลึกล้ำและยากจะเข้าใจ ทั้งข้ายังไม่เคยได้เรียนมันมาก่อนบรรพชนแรกก็ไม่ได้ถือตัวมาก ที่เขียนเอาไว้ก็คือ ก่อนจักรพรรดิสูงส่งจะถูกกวาดล้าง ตระกูลไปแห่งเผ่ามังกรได้พบกับเด็กหนุ่มคู่หนึ่งเรียกตัวเองว่ากายาเจ้าดินแดน เขามีพรสวรรค์ในศาสตร์สาขาที่หลากหลายสามารถทำสิ่งที่ผู้อื่นไม่อาจทำได้ เขาไร้เทียมทานในรุ่นเดียวกัน เขามีความเจิดจ้าทรงเสน่ห์พรสวรรค์เขาก็ไร้ผู้ต่อต้าน ไม่ว่าจะเป็นเพลงกระบี่หรือทักษะเทวะ พวกมันก็เหนือล้ำกว่ายุคสมัยจักรพรรดิสูงส่งไปอย่างก้าวกระโดดมากดังนั้นพวกเขาก็จึงถามเขาว่าอะไรคือกายาเจ้าดินแดน เด็กหนุ่มจึงอธิบายว่ากายาเจ้าดินแดนไร้ผู้ต่อต้าน ก่อนที่ทารกวิญญาณจะตื่นขึ้นมา มันจะเหมือนกับกายาทั่วไปแต่เมื่อมันตื่นแล้วมันจะได้รับพานุภาพที่มหาศาลและเลิศล้ำเหนือรุ่นเดียวกันทั้งยังมีพรสวรรค์ที่เหนือธรรมดาไปมาก หางตาผู้ใหญ่บ้านถึงกับกระตุก ชินมู่ มีความแตกต่างจากกายาวิญญาณอื่นเพราะเขาไม่ใช่กายาวิญญาณเลยแม้แต่นิดกายาวิญญาณจะมีสมบัติทารกวิญญาณที่ถูกปลุกเปิดขึ้นมาแต่กำเนิดแล้วแต่สมบัติเทวะทารกวิญญาณฉินมู่ถูกปิดผนึกไว้ สมบัติเทวะทารกวิญญาณของคนธรรมดาสามัญ จะถูกปิดเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาไม่อาจฝึกวรยุทธ์ได้ ในทางตรงกันข้าม ภายใต้คำโกหกของผู้ใหญ่บ้านและการร่วมแรงของสมาชิกหมู่บ้าน ฉินมู่ได้เปิดสมบัติเทวะทารกวิญญาณ ที่ไม่อาจเปิดขึ้นมาได้ จากนั้นเป็นต้นมาเขาพัฒนารุดหน้าไปด้วยความเร็วเหมือนเทพพยดา และเผยการพัฒนาที่ไวอย่างยิ่งยวดสถานการณ์นี้กลับคล้ายคลึงกับที่เขียนไว้บนหลักจารึกหินมันจะต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆผู้ใหญ่บ้านตั้งตัวและฟังที่บรรพชนแรกเอ่ยต่อไป เมื่อกายาเจ้าดินแดนฝึกปือวรยุทธ์มันจะก้าวล้ำนำหน้ากายาวิญญาณอื่นไปอย่างมหาศาล อภิญญาณความเข้าใจของกายานี้โดดเด่นไม่ธรรมดา สามารถเข้าใจสิ่งต่างๆได้โดยพลัน และตึกตองผ่านการเทียบเคียงอนุมานหลักการมากมายจากกรณีเดียว กายาเจ้าดินแดนไร้เทียมทาน แต่ก็ยังคง มีศัตรูอยู่ในโลกนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่ากายาเจ้าดินแดนของปลอมพอได้ยินแบบนั้นผู้ใหญ่บ้านถึงกับสลัดหัวอะไรนะ ที่เขียนไว้บนนี้คือว่าแม้กายาเจ้าดินแดนจะไร้เทียมทานแต่ก็ยังมีกายาเจ้าดินแดนปลอมที่เป็นศัตรูของมัน มันเขียนไว้ว่ากายาเจ้าดินแดนและกายาเจ้าดินแดนปลอมจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงโชคชะตา พวกเขามีความเชื่อมโยงเร้นลับระหว่างกัน กายาเจ้าดินแดนปลอมจะต่อสู้กับกายาเจ้าดินแดนแท้ เพื่อช่วงชิงโชควาสนาทำให้พวกมันกลายเป็นกายาเจ้าดินแดนของแท้ พิสดารอะไรอย่างนี้ทำไมถึงมีกายาที่มหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อแบบนี้ได้ ข้าละอายที่จะพูดแต่เมื่อข้าได้ยินเกี่ยวกับกายาเจ้าดินแดนในอดีต ข้ามองว่ามันเป็นเพียงตำนานเล่าขานไม่เคยคิดเลยว่าตำนานเล่าขานนี้จะเป็นเรื่องจริงผู้ใหญ่บ้านความคิดก็กระเจิดกระเจิงแต่ผ่านไปสักพักเขาก็กลับมาได้สติ บรรพชนแรก ท่านเคยได้ยินตำนานกายาเจ้าดินแดนมาก่อนหรือไม่ บรรพชนแรกผงกหัว ข้าเคยได้ยินมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแต่ข้าไม่เคยเห็นกายาเจ้าดินแดนเลย ข้าจึงคิดว่ามันเป็นเพียงตำนาน แต่กลับมีกายาเจ้าดินแดนตัวเป็นๆที่โดดเด่นขนาดนี้อยู่จริงๆด้วยผู้ใหญ่บ้านกับเงียบเขารู้สึกว่าโรคนี้น่าสะพรึงไปด้วยอุบายและแตกต่างจากที่เขาเข้าใจ หรือว่ากายาเจ้าดินแดนที่เขากุขึ้นมาดำรงอยู่จริงๆยิ่งไปกว่านั้นหรือว่ามันจะเหมือนกับคำโกหกที่เขาใช้อธิบายให้กับฉินมู่ ไม่มีผิดเพี้ยน นั่นมันจะไม่น่าเหลือเชื่อเกินไปหรอกหรือก่อนหน้านั้นเพื่อปลอบประโลมพวกชาวบ้านเขาได้กล่าวคำโกหกแรกเกี่ยวกับฉินมู่คือกายาเจ้าดินแดน ผ่านมาหลายปีเขาต้องเพิ่มคำโกหกใหม่ๆเพื่อกลบเกลื่อนอันเก่า เขาได้สร้างระบบอันสมบูรณ์แบบของกายาเจ้าดินแดนขึ้นมา ด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้ คำบรรยายถึงกายาเจ้าดินแดนในหลักศิลาจารึกเหมือนกับระบบกายาเจ้าดินแดนของเขาไม่มีผิด เขาได้ใช้ถ้อยคำเดียวกันนั้นเพื่อโกหกคนอื่นแต่บัดนี้เมื่อเขาอ่านมันบนหลักจารึกหินเขาก็เริ่มจะเชื่อมันเองเข้าเสียแล้วศิลาจารึกอยู่ตรงหน้าเขาและเขาไม่ทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อ กระนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ยังคงดิ้นรนเขาคิดถึงประเด็นสำคัญขึ้นมาและถามว่าหากว่ามีกายาเจ้าดินแดนอยู่จริงทำไมยุคสมัยจักรพรรดิสูงส่งถึงยังถูกทำลายล้างมันไม่ได้เขียนเอาไว้บรรพชนแรกเอ่ยด้วยความเศร้าโศก ตรงหน้าของลมกระหึ่ม พลังคนเพียงคนเดียวไม่สลักสำคัญแม้แต่นิด แล้วอย่างไรถ้าเขาจะเป็นกายาเจ้าดินแดนเขาก็ยังสามารถปราบปรามความไม่สงบในจักรวาล และนำความสันติสุขมาสู่โลกล่าได้หรือ กายาเจ้าดินแดนนี้อาจจะถูกสังหารไปเสียก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นมาก็ได้หรือว่าโชคชะตาของเขาถูกกายาเจ้าดินแดนปลอมแย่งชิงไปแล้วหรือว่าเขาอาจจะทอดทิ้งตัวเองในความสิ้นหวังที่ไร้พลังอำนาจในช่วงปลายยุคจักรพรรดิสูงส่งซ่อนตัวในความขมขื่นและกลายเป็นเต่าหดหัวในกระดองเหมือนกับข้า มีความเป็นไปได้มากมายสารพัด คนผู้หนึ่งนับว่าเล็กน้อยจนเกินไปเมื่ออยู่เบื้องหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อพูดถึงกายาเจ้าดินแดนจากเมื่อสี่หมื่นปีก่อนเขาก็ดูเหมือนกำลังพูดถึงตัวเองเมื่อเขากล่าวจบเขาก็ถอนหายใจและไม่กล่าวอะไรอีกต่อไปผู้ใหญ่บ้านสำรวจตรวจตาหลักศิลาจากทั้งสองด้าน ก่อนจะตื่นเต้นขึ้นมา เขานำหมึกกับกระดาษออกมาเพื่อบันทึกนิพนธ์บนหลักศิลา บรรพชนแรกก็ขมวดคิ้วและผู้ใหญ่บ้านก็ยิ้ม ข้าจะจดพวกนี้กลับไปนำไปให้กษัตริย์มนุษย์คนอื่นชมดู กายาเจ้าดินแดนที่แท้จริง ข้าได้รับกายาเจ้าดินแดนแท้จริงมาเป็นศิษย์เพื่อสืบทอดตำแหน่งกษัตริย์มนุษย์ของข้า เพียงแค่ดูศิลาจารึกนี้ข้าก็สุขใจอย่างมากบรรพชนแรกก็มองพินิจเขาด้วยความแตกตื่น จากหลักศิลานี้ แดนหลบภัยของจักรพรรดิสูงส่งถูกทำลายล้างหลังจากยุคจักรพรรดิก่อตั้งสิ้นสุดลงข้าอดไม่ได้จะวิตกเกี่ยวกับหมู่บ้านไร้กังวลเช่นเดียวกัน ผู้ใหญ่บ้านก็รีบติดตามไป บรรพชนแรกหมายถึง ข้าวิตกเกี่ยวกับหมู่บ้านไร้กังวล ข้าไม่ได้รับข่าวข่าวของหมู่บ้านไร้กังวลมาเป็นเวลานาน แม้ว่ามันจะส่งข้อความมาบ้าง และถ่ายทอดบัญชาจักรพรรดิก่อตั้งมาสองสามหนแต่ข้าสงสัยว่ามันคงจะไม่องอาจห้าวหาญและทะเยอทะยานแบบยุคจักรพรรดิก่อตั้งเดิมอีกต่อไปไร้กังวลไร้กังวลใครก็ตามที่ไม่ใส่ใจปัญหาระยะยาวก็จะพบความทุกข์ทนอยู่ไม่ห่างตัว พวกเขาอยู่ในหมู่บ้านไร้กังวลนานเกินไปแล้วก่อนหน้านั้นข้าได้ต่อต้านการก่อสร้างมันขึ้นมา และอยากจะสู้ให้ถึงที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็พึมพำอย่างตกใจ และถามว่าเช่นนั้นเป้าหมายของบรรพชนแรกก็คือเสาะหาผู้คนของยุคจักรพรรดิสูงส่งหรือแต่ยุคจักรพรรดิสูงส่งได้จบสิ้นไปนานแล้วจึงเป็นไปไม่ได้ที่ยังเหลือซากทัพอยู่บ้าง ไม่ยังมีผู้คนที่มีชีวิตอยู่ บรรพชนแรกมองไปโดยรอบ แดนหลบภัยจักรพรรดิสูงส่งนี้ได้รวบรวมซากทัพและผู้รอดชีวิตแห่งยุคจักรพรรดิสูงส่ง และผ่านเดือนปีแห่งการสะสมพัฒนาแสงยานุภาพของพวกเขาไม่เล็กน้อย ไม่ด้อยไปกว่าหมู่บ้านไร้กังวลในปัจจุบัน ในภายหลังสถานที่นี้ถูกศัตรูรุกรานและข้าค้นจากบันทึกที่กระจัดกระจายในซากโบราณข้างนอกว่ายังมีผู้คนที่รอดชีวิตไปได้สร้างเมืองเกิดขึ้นมาใหม่ ข้าหมายจะตามหาพวกเขาเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับหมู่บ้านไร้กังวลเพื่อว่าพวกเขาจะกระทำการใหญ่ใบหน้าผู้ใหญ่บ้านก็เคร่งขรึมหากว่าช่วงเวลารุ่งเรืองที่สุดของยุคจักรพรรดิก่อตั้งยังไม่อาจลบล้างสวงสวรรค์ ดังนั้น ต่อให้ท่านค้นหาเนี่ยซากทัพของจักรพรรดิสูงส่งโอกาสของท่านก็จะด้อยกว่าในช่วงยุคจักรพรรดิก่อตั้งยังรุ่งเรืองหากว่าท่านไม่เสาะหาพวกเขาเพื่อเชื่อมสัมพันธ์เสียตั้งแต่ตอนที่ยังแข็งแกร่งที่สุด การไปเสาะหาพวกเขาในตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร ใบหน้าของบรรพชนแรกกลายเป็นปวดร้าวและเอ่ยว่าข้ารู้แต่ข้าก็รู้อีกเช่นเดียวกันว่า หากว่าพวกเขายังคงเอาแต่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านไร้กังวลและไม่ทำอะไร ก็จะไม่มีความหวังไปชั่วนิรันดร์ ข้าต้องทำอะไรสักอย่าง หาธุระเข้ามือ หากข้าเก็บตัวเงียบๆความคิดข้าคงพุ่งผ่าน ข้าเห็นสหายร่วมรบตายไปต่อหน้าต่อตา ข้าเห็นภัยพิบัติกวาดล้างผู้คนทั้งหมด ข้าเห็นราษฎรทั้งหลายดิ้นรนอยู่ในสถานที่ที่น่ากลัวราวกับขุมนรก ข้าจะต้องทำอะไรบางอย่างเขานั้นดึงดันเต็มไปด้วยความยึดติดแต่ทว่าผู้ใหญ่บ้านเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ความคิดของเขา ข้าจะไปกับท่านเมื่อฉินมู่มาถึงที่พำนับของอดีตเจ้าลัทธินักบุญในยมโลก เขามองไปโดยรอบและเห็นผีส่งสารกับผีรับใช้เดินกันไปมา ทำให้เห็นได้ว่า อดีตเจ้าลัทธินักบุญสวรรค์ได้รับการเซ่นไหว้จากลัทธินักบุญสวรรค์ พวกเขาไม่เหมือนกับอดีตกษัตริย์มนุษย์และโถงแห่งกษัตริย์มนุษย์ ผู้ซึ่งหลงเหลือในมรดกยุทธน้อยเกินไปจึงไม่มีใครไปปัดกวาดเซ่นไหว้หลุมศพและได้แต่ใช้ชีวิตอย่างยากจนข้นแค้นหลังจากตายแล้ว มีก็แต่บรรพชนแรกผู้ซึ่งร่างเนื้อเขากลายเป็นหินและยืนตั้งงานในนครหยกน้อยยังคงได้รับของเซ่นไหว้อยู่บ้างเป็นครั้งคราว จึงมีอาหารอยู่ในบ้านของเขา เพียงพอจะบรรเทาความอดอยากแก่บรรพชนสองบรรพชนสามและคนอื่นหมู่ปราสาทราชวังแห่งลัทธินักบุญสวรรค์ตั้งอยู่เรียงรายเป็นแถวๆด้วยหลังคากระเบื้องสี และคือสีชาติพวกมันถูกประดับประดาอย่างหรูหราและมีป้อมหอคอยกับเก๋งศาลารายล้อมอยู่เป็นชั้นๆระหว่างราชวังทั้งหลายคือค่ายกลพยุหะมากมายก็เกิดเป็นซุ้มทางเดินยาวเชื่อมต่อกับพระราชวังต่างๆเข้าด้วยกัน ผีน้อยจำนวนมากแบกเอาเครื่องจัดเลี้ยงและถาดผลไม้เดินไปเดินมาทั้งสถานที่เต็มไปด้วยกิจกรรมที่พลุกพล่าน ชินมู่ก็ถอนหายใจ ผู้คนที่นี่กลายเป็นผีกันทั้งหมดแต่ชีวิตกลับเรื่อมล้ำต่างกันมาก เขาได้เข้าไปในโถงแห่งหนึ่งและเงยหน้าขึ้นสถานที่นี้เรียกว่าโถงจูหยางเขาจึงคิดหรือว่านี่เป็นโถงวังของเจ้าลัทธิจูหยางกัน เจ้าลัทธิจูหยางเป็นเจ้าลัทธินักบุญสวรรค์รุ่นก่อนหน้าหรีเทียนสิง ชินมู่ไม่รู้มากมายนักเกี่ยวกับความสำเร็จในอดีตของเขา เพียงแต่ว่าภูเขานักบุญเยือนมีโถงจูหยางเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโถงนี้ในยมโลกด้วยเช่นกัน ตรงหน้าโถงมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังแกะสลักสิงโตหินด้วยซิล เขาผีน้อยจำนวนหนึ่งคอยเก็บเศษหินที่ตกลงมาชินมู่กำลังเข้าโถงแต่เด็กหนุ่มคนนั้นเอ่ยว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ชินมู่ก็ยิ้มข้ามาที่นี่เพื่อพบเจ้าลัทธิจูหยาง เด็กหนุ่มคนนั้นก็มองขึ้นขึ้นลงลงก่อนวางค้อนและซิวของเขา ผีน้อยตนหนึ่งก็ยกถาดหยกขึ้นมา ผีน้อยอีกตนนำอ่างหยกมาให้เขาล้างมือขณะอีกตนส่งผ้าเช็ดมือให้กับเขา เด็กหนุ่มทำความสะอาดมือของตนและถามว่า เจ้าไม่เคยเห็นเจ้าลัทธิจูหยางมาก่อนหรือ ท่านคือเจ้าลัทธิจูหยางหรือเด็กหนุ่มพยักหน้าด้วยรอยยิ้มใช่แล้ว ข้าเห็นว่าเจ้ามีแต่โครงกระดูกเจ้าคงจะเป็นคนเป็น แต่ที่น่าแปลกใจคือเจ้าไม่ใช่หลีเทียนสิงเขาเป็นศิษย์ของข้าดังนั้นไม่มีทางที่ข้าจะลืมเขาได้เจ้าคือเจ้าลัทธิคนถัดไปงั้นหรือ ความสนใจของเขาถูกสะกิดขึ้นมาเจ้ากำจัดหลีเทียนซิงใช่ไหม ชินมู่ก็ส่ายหน้าดวงวิญญาณของเจ้าลัทธิหลีเทียนซิงสลายไปเรียบร้อยแล้วเขาเสี่ยงชีวิตเข้าต่อสู้กับสิงอานแต่ไม่อาจเอาชนะอีกฝ่ายได้ แม้ข้าจะรับพฤติกรรมของเจ้าลัทธิหลีไม่ได้แต่เขายังคงรู้จักจะกลับตัวไถ่บาปก่อนจะตาย นับว่าน่ายกย่อง ดวงวิญญาณของเขาแตกสลายงั้นหรือยอดเยี่ยมมาก เจ้าลัทธิจูหยางตบมือตายได้ก็ดีในช่วงปีท้ายๆของข้า ข้าไม่อยากจะปล่อยตำแหน่ง ดังนั้นไอเด็กตัวเหม็นนั่นถึงฉวยโอกาสตอนที่ข้ากำลังฝึกปือวิชาปริศนาก้าวแห้งเหือดก้าวเบ่งบานและท้าทายข้าตอนที่ปราณและโลหิตข้าอยู่ในช่วงแห้งเหือด เขาทำให้ข้าบาดเจ็บสาหัสแย่งชิงตำแหน่งเจ้าลัทธิข้าบาดเจ็บอย่างรุนแรงแต่เมื่อชีวิตข้าสิ้นสุดไอเด็กวายร้ายนั่นก็ยังคงมาปาดน้ำตาจระเข้อยู่หน้าหลุมศพข้า ชินมู่อ้าปากค้าง ข้าถามหน่อยได้หรือไม่ปรมาจารย์นักบุญสวรรค์อยู่ที่ใดกัน ใครคือปรมาจารย์นักบุญสวรรค์ เจ้าลัทธิจูหยางก็ตกตะลึงก่อนตระหนักขึ้นได้ เจ้ากำลังพูดถึงอาจารย์อาเล็กของข้าใช่หรือไม่ ในช่วงบั้นปลายชีวิตของอาจารย์ปู่ข้าเขาได้รับศิษย์มาคนหนึ่ง อาจารย์อาเล็กของข้านั้นไม่เคยเป็นเจ้าลัทธิมาก่อนทั้งยังอายุน้อยกว่าข้าหลังจากที่ข้าได้ทุบตีอาจารย์จนตาย เขาก็ต่อว่าติเตียนข้า ทำให้ข้าคิดอยากกำจัดเขาแต่ทว่าข้ากลัวผู้คนในลัทธิจะประท้วงข้าจึงแต่งตั้งตำแหน่งลอยๆไล่อำนาจให้กับเขาเป็นปรมาจารย์ลัทธินักบุญสวรรค์ ส่งเขาไปที่ไกลๆอาจารย์มาทางนี้เจ้าลัทธิน้อยแห่งลัทธินักบุญสวรรค์ของพวกเขามาเยี่ยมเยียนพวกเราที่นี่ชายชุดดำเดินออกมาจากราชวังข้างๆเขามีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลา ดูอายุอานามราวๆสามสิบปีสี่สิบปี เขามีเขาหนาที่น่าเกรงขามและหล่อหมดจด เมื่อเขาได้ยินคำพูดเขาก็รีบเดินเข้ามาและถามว่าเจ้าลัทธิน้อยหรือ ลัทธินักบุญสวรรค์เราเปลี่ยนเจ้าลัทธิอีกแล้วหรือเจ้าตายอย่างไร เจ้าลัทธิจูหยางเอ่ยว่าเจ้าลัทธิน้อยยังไม่ตายดูสิเขาอยู่ในโครงกระดูกเขามาที่นี่เพื่อตามหาศิษย์น้องของท่าน อันเป็นอาจารย์อาเล็กของข้าชายในชุดดำเดินเข้ามา เขาจึงยิ้มเจ้ายังไม่ตายจริงๆด้วยเจ้าได้รับสิทธิ์ไว้หรือยัง ฉินมู่คารวะ คารวะเจ้าลัทธิหวีเหยียนข้านั้นยังไม่ทันได้รับสิทธิ์ อย่ารีบรับสิทธิ์เร็วเกินไปนัก ยิ่งเจ้ามีสิทธิ์เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะตายเร็วเท่านั้นดูสิข้าถูกศิษย์แสนดีของข้ารอบสังหารเจ้าลัทธิหวีเหยียนก็หันหลังแสงกระบี่ก็ปักตรงนั้นจากนั้นเขาย้ำเตือนว่าดูสิศิษย์รักของข้าปักกระบี่เข้าไว้ตรงนี้ เจ้าลัทธิจูหยางก็ภาคภูมิใจในตัวเองและเอ่ยว่า อาจารย์ ท่านยังมีหน้ามาปักกระบี่เอาไว้อีกหรือแล้วท่านพูดอะไรบ้างตอนท่านรอบสังหารอาจารย์ย่าน่ะเจ้าลัทธิวีเหรียญก็หัวเราะและเอ่ยว่าอาจารย์ย่าของเจ้าหมายจะส่งต่อตำแหน่งให้กับศิษย์น้องเล็ก หากว่าข้าไม่รอบสังหารนางข้าจะกลายเป็นเจ้าลัทธิครูบาศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร และเจ้าจะได้รอบสังหารข้าเพื่อขึ้นเป็นเจ้าลัทธิได้อย่างไร จริงสิและเจ้าลัทธิน้อยรอบสังหารใครล่ะถึงได้ขึ้นมาเป็นเจ้าลัทธิครูบาศักดิ์สิทธิ์แบบนี้